อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมธอฟังแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าหากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉันไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า ที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้หรือเธอก็ไม่มีทางให้เลอกเลยขอบคุณครับเวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอถามกันรู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่เห็นสำคัญมีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกนะลาลารีบไปตามทางหากสงสัยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าอยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมหเจาฟังแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้ ตามใจฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉันไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่าสิ่งที่เธอทถามาให้ตอบอย่างไรได้หรือเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลยหากสงสัยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมเจ้าฟังแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าหากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลิกฉันไม่ให้ไปกับเขาได้หรือ ตอบอย่างไรได้ละเธอก็ไม่มีทางให้ลืม